นักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนบวกเลขนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
สองสองครับสองครับ
เก่งมากค่ะ
หมดคาบแล้วค่ะ
อ้าวหมดคาบแล้วเหรอ งั้นพรุ่งนี้สอบนะนักเรียนอ่านทบทวนมาให้ดีนะ สวัสดีค่ะนักเรียนพร้อมสอบหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่าดีมากค่ะอ่าเดี๋ยวครูจะแจกข้อสอบนะ กันนะ เดี๋ยวหลอก อ่านักเรียนเดี๋ยวครูฝากของไว้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวครูมานะ อ้าวนักเรียนเอ้ยทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันน่ะนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรไหนเอามาให้ดูสินี่มันโพยนี่เธอเอามานี่เลย กลางหัวกระดาษ ศูนย์คะแนนนะไม่ต้องสอบออกไปเลย นี่เธอจดโพยไว้เหรอ ทำไมทำอย่างนี้ฮะกลางหัวกระดาษ ออกไปเลย เธอได้ศูนย์คะแนน โอ้โห นี่จับได้คาหนังคาเขาเลยนี่ เออ อีกคนนึงนี่กลางหัวกระดาษ
ไม่อาจารย์
ก็เธอมีโพยอ่ะ คะความมีระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าคนไม่มีระเบียบวินัยนะคะ นักเรียนดูตัวอย่าง ไอ้พวกข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าเด็กไม่มีระเบียบวินัยค่ะ นี่ขอ ไว้แค่นี้ค่ะ อะไรเหรอนักเรียน
ครูคะ
ค่ะ
ขอโทษนะคะ
เรื่องอะไรคะนักเรียน
เรื่องที่ลอกค่ะวันหลังจะตั้งใจเรียนแล้วค่ะ
ค่ะ วันหลังเธออย่าเป็นคนแบบนั้นอีกนะ เธอต้องตั้งใจเรียนนะรู้ไหม
ค่ะ
แล้วเธอจะประสบความสำเร็จนะ อ่ะครูให้อภัยค่ะ อ่ะ อ่ะไปนั่งที่ได้